ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจก skin ปืนถาวรอีกแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่มีโค้ดมาแจกนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับวงน้องเมื่อวานที่พี่ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นเองนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้หมายเลขอะไรนะครับวงน้องก็คือโหวตในเมื่อวานนะครับเนาะสามารถเข้ามาเอาได้ในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะมาแจก skin ปืนถาวรแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นลูกซองใดลูกซองหนึ่งแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าเมื่อวานพี่ให้โหวตนะครับวงน้องก็มีทางด้านของลูกซองดีแท็กหนึ่งอันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองม่วงหนึ่งอันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับวงน้องมาเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรจะชนะนะครับวงน้องก็คือสำหรับลูกซองที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองม่วงนั่นเองครับวงน้องก็คือเป็นลูกซองลั่นสองสีม่วงนั่นเองครับน้องมีคนโหวตกันมาเยอะมากนะครับวงน้องก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องที่ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับวงน้องวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องก็คือพี่จะมาแจกเป็นโค้ดนะครับเนาะส่วนโค้ดนะครับจะอยู่ในคลิปนะครับวงน้องจะเป็นตัวหนังสือจางๆสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าตาดีใครเร็วนะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้ถาวรเลยนะครับวงน้องก็คือใครได้ก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ทำมาแพงมากนะครับวงน้องก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องกับลูกซองม่วงตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็ดูดีๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ทำเป็นตัวจางๆมากนะครับวงน้องอยู่ในคลิปเลยนะครับเนาะก็คือจะขึ้นตอนไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามคลิปหน่อยละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับลูกซองฟรีๆหรือว่ารับของฟรีๆจากพี่นะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมแป๊บนึงก่อนละกันนะครับวงน้องก่อนที่จะไปรับกิจกรรมฟรีๆหรือว่ารับลูกซองฟรีๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าปลายเดือนนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องกับกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะก็เป็นอย่างที่พี่พูดเลยนะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะพี่ไม่เคยโกหกนะครับวงน้องทุกกิจกรรมที่พี่รายงานไปนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับวงน้องก็ได้น้อยเกินนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรซอฟกิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเนาะคอมเมนต์ไว้คลิปนี้เลยนะครับวงน้องบางทีตอนเย็นเดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับวงน้องคนไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับวงน้องเพราะว่าตลาดมืดตัวนี้นะครับเนาะลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะส่วนตลาดมืดของพี่นะครับวงน้องก็มีชุดประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับวงน้องก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ชอบชุดผู้หญิงมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ชอบกางเกงมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือสุดจะจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีทั้งบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปื้นนะครับวงน้องก็คือถ้าได้กับพี่นะครับวงน้องก็คือเป็นแบบว่าลดหก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับวงน้องก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้ละกันนะครับวงน้องเพื่อซ้อมกิจกรรมตลาดมืดละกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือตลาดมืดของพี่ก็มีแบบว่าแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็มีซุดตัวนี้นะครับเนาะบัตรเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับวงน้องก็พี่มีเยอะแล้วนะครับเนาะไม่รู้จะมาทำไมนะครับวงน้องก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชิ้นส่วนความจำของปืนนะครับเนาะก็คือเป็นเหรียญ up level ของปืนนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องเรามาดูทางด้านของฝั่งผู้ชายกันบ้างนะครับวงน้องสำหรับทางด้านของฝั่งผู้ชายนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องกางเกงผู้ชายนะครับเนาะไม่สวยเท่ากางเกงผู้หญิงเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าพี่อยากให้กางเกงผู้หญิงนะครับเนาะเหมือนกางเกงผู้ชายแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าพี่ชอบมากๆเลยกับกางเกงผู้หญิงนั่นเองครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สุดตัวนี้นะครับวงน้องถ้าเทียบความสวยนะครับเนาะพี่ให้ประมาณแปดละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ในฝั่งของผู้ชายนะครับวงน้องก็มีบัตรปืนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือมีชุดเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของเหรียญ up level ปืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องปืนนะครับวงน้องที่แบบว่ามีสิทธิ์ลุ้นถาวรนะครับเนาะก็แค่กล่องสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็มีบัตรเพชรบัตรปืนเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็คือบัตรเพชรบัตรปืนนะครับปกติราคาหกสิบเพชรนะครับวงน้องยังเหลือแค่สิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็สุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าชอบสไตล์แนวนี้นะครับวงน้องก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะปกติอยู่พันกว่าเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าได้หกสิบแปดเหมือนพี่นะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเหลือแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องเราก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับเนาะก็แค่สามสิบสองเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพราะว่าพี่รายงานไปต้นเดือนแล้วนะครับวงน้องว่าปลายเดือนนี้นะครับเนาะจะมีกิจกรรมตลาดมืดอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นตามที่พี่พูดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ามาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าพี่โกหกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับวงน้องก็ลองเปิดใจให้พี่ดูนะครับเนาะเพราะว่าทุกกิจกรรมที่พี่รายงานนะครับวงน้องก็คือมีโอกาสเข้าไทยนะครับเนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวงน้องก็อย่างกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะพี่บอกแล้วนะครับวงน้องว่าจะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนี้นะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็เดือนหน้านะครับวงน้องเดือนมกรานะครับเนาะก็จะอัปเดตมาอีกนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับจะอัปเดตเข้ามาสองกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวแรกนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้ไม่ใช่สุ่มเสียก็คืออยากซื้อก็สามารถเข้ามาสอบกันได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรม top up ด้วยนะครับวงน้องกิจกรรม top up ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็น ice wall ตัวใหม่นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ฟรีๆอยากได้เพชรเข้าตัวด้วยนะครับวงน้องก็สามารถเติมได้เลยนะครับเนาะก็คือเพชรเราจะไม่ได้หายไปไหนนะครับวงน้องแถมยังได้ ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้อง skin ก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็ เป็นทางด้านของสีแดงนะครับวงน้องแล้วก็มีปีกนกนะครับเนาะตรงกลาง ice wall เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของหัวกะโหลกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ice wall ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up นะครับเนาะกิจกรรม top up ตัวนี้นะครับวงน้องก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็เติมได้เลยนะครับเนาะสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็รับไปเลยในส่วนของ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะก็รับได้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับ ice wall ตัวใหม่นั่นเองครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมนะครับเนาะยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมคาตานาตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องถ้าอยากรู้นะครับเนาะว่าเป็นคาตานาตัวไหนนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่เอามาให้ดูด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานาตัวใหม่นะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะครับวงน้องเพราะว่าพี่อัดคลิปตอนเล่นมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นคาตานะตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเข้าไปอยู่โซนฟรีสไตล์ให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเอฟเฟกต์ก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับวงน้องก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคาตานะตัวใหม่เลยนะครับวงน้องดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมสุ่มด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะสวยมากๆนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือไล่ฟันหัวคนยับเลยนะครับวงน้องถ้าถามว่าความสวยมันสวยแค่ไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไม่หักเลยนะครับวงน้องก็คือพี่ให้เต็มสิบเลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกับคาตานะตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสวยจะจัดเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับวงน้องตอนที่พี่จะแจกโค้ด skin ปืนถาวรให้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองสีม่วงถาวรนะครับวงน้องวันนี้พี่ไม่แจกแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือพี่จะขึ้นโค้ดในคลิปเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอกันมาได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทุกๆสัปดาห์พี่มีแจกแน่นอนนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับวงน้องพี่ก็มีแจกให้นะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือพี่รู้แล้วนะครับเนาะว่าทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนโค้ดนะครับวงน้องจะเป็นตัวจางๆมากนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับวงน้อง นี่เลยนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าตาดีนะครับวงน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ขึ้นเป็นตัวจางๆมากนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะมีสิทธิ์ใส่ได้ทุกคนนะครับวงน้องก็คือมีโอกาสได้คนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะทุกคนมีโอกาสใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ คนที่โชคดีนะครับวงน้องจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องใส่ได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสกินปืนถาวรเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงถาวรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สามารถไปใส่กันได้ทุกคนแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็หมดไปประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือพี่มาแจกโค้ดแล้วนะครับเนาะเราก็มารายงานกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับวงน้องเราก็มารีวิวกิจกรรมตลาดมืดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้เพชรจากพี่ไปซอบกิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่วงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับวงน้องตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย